เอาคำเล็กๆนะตักราดอย่างนี้นะ
ครับพี่ ได้
แล้วก็
พี่ต้องถ่ายผมด้วยเออฝึก
นี่
ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ชีวิตกูก็ไม่เคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนนะ
<laughs> ฝึกด้วยพี่
วันนี้ นี่ให้เป็นการกินข้าวที่กูเหงื่อแตกมากนะ แล้วคุณมาของคุณคนเดียวกล้องคนเดียวมันเป็นอาจจะเป็น new normal
วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
วิถี ยูทูบเบอร์
ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะพี่จะฝากให้พี่เนี่ยช่วยถ่ายคลิปให้กับผมหน่อย จะได้ไหมครับผมกล้องมาดูครับกล้องมาดู
กล้องมาดู
กล้องมาดูครับ
ไม่นะคุณเขามาทานข้าวเราถือว่าเราเป็นลูกจ้างเราเล่นหนังเล่นละครถูกไหมครับแต่วันนี้พอคุณมาเป็นเจ้าของบริษัทมันเป็นมุม
กล้องมาดูครับ ครับ
verse กลับนะมันเป็นมุมที่มันกลับมาบางทีเชื่อแบบว่าตั๊กในระยะเวลาที่เปิดร้านมาเนี่ย8
ดูแลลูกน้อง
เดือนเนี่ยบางเดือนเข้าเนื้อไม่ต้องพูดถึง คือวันนี้รายจ่ายมันไม่พอกับรายรับเงินเดือนเราไม่มีรายได้เราไม่มีแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็ต้องปันรายได้เราให้ลูกน้องเราก่อน
อืม ดีใจมากพี่ที่ผมได้มาเจอพี่ในวันนี้
ครับ ครับผม
นะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตั๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บริบูรณ์จันเรืองฮะ
อ่ะ
กับ
ไม่จันไรแล้วเหรอ
จันเรืองเลยฮะอันนี้ออกอากาศฮะผมก็ต้องจันเรืองนิดนึงนะครับ
จันเรือง
วันนี้ผมงงมากอยู่ๆเขาก็โทรมาหาผมบอกว่าเอ๊ะพี่ผมจะไปกินข้าวร้านพี่แล้วก็
อ่าใช่
ผมจะมาถ่ายร้านพี่ด้วย
ถูกต้อง
แล้วคุณมาของคุณคนเดียวกล้องคนเดียวมันเป็นเอ้ยมันแบบมันอาจจะเป็น new normal
วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
วิถี ยูทูบเบอร์ โอเค
ตั๊กขอถามก่อนดีกว่า พี่โบ๊ทเองก็ทำธุรกิจอยู่หลายอย่างใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ตอนเนี้ยนะก็มีอาจจะก็ทำรายการทีวีถูกไหม
อืม อ่าใช่
ทำรายการทีวีเสร็จแล้ว ก็มาทำกาลาชื่อสปีดกาลาที่เป็นโรงแรมจอดรถมอเตอร์ไซค์รถตั๊กก็จอดอยู่
อ่า พี่ตั๊กเองก็ไปฝากจอดอยู่นะฮะ
ถูกครับแล้วก็ทำอู่อยู่ตรงเนี้ยเส้นเกษตรนวมินทร์แต่ว่าพอเนี้ยพอเรามาเจอโควิด2
อืม
ปี
ครับพี่โบ๊ท
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยวิถีชีวิตมันเปลี่ยน
ครับพี่
ถูกป่ะเราจะออกไปแต่ละแต่ไปแลดนู่นแลดนี่นะครับไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันเสี่ยงโควิดสองก็ช่วงหนึ่งเขาก็ให้อยู่บ้านกันทุกคนเราก็มีความรู้สึกว่า
อ่า ครับ
เราก็ต้องอยากทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดเรามีคนอยู่แล้ว
ครับพี่โบ๊ท
เรามี น้องๆที่เขามาทำงานเป็นคนงานเราอยู่แล้วสูตรอาหารพวกนี้มันก็เป็นแบบปู่ย่าตายายเป็นพ่อแม่เป็นอาหารที่เรากินอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็เลยมาเปิดร้านแบบร้านเล็กๆอยู่ที่เกษตรนวมินทร์
อ่าฮะ ครับพี่ ครับ
มากินที่เนี่ยเหมือนกับแบบมากินข้าวแบบบ้านพ่อบ้านแม่
อ่า
บ้านปู่ย่าตายายก็แบบมีปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำกับข้าวให้กิน
ครับพี่โบ๊ท อ่า
feel มันจะเป็นอย่างนี้ร้านพี่มันเล็กๆ10 โต๊ะเอง หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยร้านพี่เนี่ยมันขายอะไรคือขายอาหารแบบเยอะมากอาหารพวกนี้มันก็จะเป็นอาหารย้อนยุคแบบ
อือฮึ
70 80 90
อยากเห็นแล้วพี่โบ๊ทจ๋า
ได้เลยจ้ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
แนะนำผมหน่อยดีกว่า
มันเป็นอาหาร homemade ทั้งหมดซึ่งเราทำเนี่ยมันเป็น
ทำเองเลยเหรอพี่
homemade ครับใช่ครับทั้งนี้
ว้าว
วัตถุดิบเราจริงๆแล้ว 95% เราทำที่ร้านหมด ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าใครมาก็ต้องมาทานร้านนี้
อ่า
อันดับแรกคือแกงโรตีแกงเขียวหวานไก่
อือฮึอือฮึ
นะครับ ขนมปังหน้าหมู
นี่
ซีซ่าสลัด
นี่
นะครับกระทงทอง ไส้กรอกรวมไส้กรอกเยอรมันนะครับเป็น homemade นะครับอันนี้เราทำแล้วก็แกงส้มชะอมไข่กุ้ง
อืม อื้อหือ
อ่ะมา ขออนุญาตให้ตั๊กชิมก่อน
ดีใจมากที่ผมได้มาหาพี่ในวันนี้แล้วก็ได้มากินข้าวกับพี่
ถูกครับแต่จริงๆแล้ว
อู้แต่นานมากเลยนะที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย
นานมากนานมากเราไม่ได้ทานข้าวด้วยกันมานานมาก
อ่าฮะ วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
ก็บอกว่านี่มันคือวิถีชีวิตยูทูบเบอร์
เก็บ insert อาหารเหงื่อแตกเลยวันนี้
วันนี้นิดนึงใช่ไหม
นี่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 
อ่ะ คาราเมลมัคคิอาโต้
อืมโอเคพี่
เห็นไหม
หวานสดชื่น
มาไหมสดชื่นนะ
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
มา
อืม
ทีนี้
อันนี้ก็เป็นซีซ่าสลัด
ถูกต้อง
นะฮะ อืม อืมโอเคพี่ อร่อย สด
ของทานเล่น starter อันนี้มันคือขนมเป็นอาหารแบบ
นี่นะ
starter อีกอย่างหนึ่ง
อืมนี่นะพี่
ใส่ทั้งคำไปเลยนะทั้งนะ
พี่รักหนูไหมเนี่ยถามจริง
รักรักรัก
รักชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
อืมอร่อยพี่
เป็นไงฮะ
ขอบคุณมากอร่อยพี่
ใช่ไหม
อันนี้เนี่ยพี่อยากกินมากๆเลยเพราะว่าเป็นฝีมือของพี่โบ๊ททำเองด้วย
<laughs> ได้ครับ
นี่เจ้าของธุรกิจนะฮะหลายอย่างนะฮะ
ครับผม
ทุกวันนี้ต้องมาทำเองแล้วนะครับ
ครับผม
อือหือ พี่โบ๊ท
ครับ
หมูไม่สุกนะพี่
ครับผม
หยอกนะหยอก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 นะครับหยอกนะครับ
ว่าแล้ว หยอกหยอกหยอกโอเคหยอกหยอก ครับผมแกงส้มชะอมกุ้ง
ผมว่านะพี่ ถ้ามันจะดีเนี่ยพี่ต้องกินจากนี้เลยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยมันร้อนนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีสิ่งไหนร้อนเกินผมเลยพี่
เพราะว่าตั๊กคือไฟ
โอ้โหพี่ผมชอบมากเลยพี่คือ feeling มันเหมือนกับอยู่ในกระทะทองแดงอะพี่
ชอบไหม ถูก
โอ้ชอบมากเลยพี่มันร้อนแบบปุดๆเลยฮะ
ใช่ไหม
ใช่
พวกที่ชอบอะไรที่มันเดือดๆปุดๆอย่างเงี้ยนะเหมือนพวกแบบอ่างจากุซซี่ที่มันมีฟอง
ใช่
ปุดอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่คือผมชอบใน feeling แบบนี้มากกว่าไม่ใช่ไปเที่ยวพี่โบ๊ทเมียผมก็ต้องเข้ามาดูนะพี่
อ๋อ เอาโอเคโอเค
พี่โบ๊ทจ๋าถ้าใจของเรามันจะแรงนะพี่
จ๋า อ่า
กระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว
โอ้โห ก่อนตอนนี้เป็นกระทะทองเหลืองไปก่อน
อืม
เราก็อย่างนี้ตัก
อ่า
เอาคำเล็กๆนะตักราดอย่างนี้นะ
ครับพี่ ได้
แล้วก็
พี่ต้องถ่ายผมด้วย
เนี่ย
ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ชีวิตกูก็ไม่เคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนนะ
<laughs> ฝึกด้วยพี่
วันนี้ บังคับแขกรับเชิญที่เกิดเนี่ยว่ะนี่ให้เป็นการกินข้าวที่กูเหงื่อแตกมากนะ เออทำให้เรารู้ว่าชีวิตของยูทูบเบอร์นี่มันลำบากนะ
ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะพี่จะฝากให้พี่เนี่ยช่วยถ่ายคลิปให้กับผมหน่อย จะได้ไหมครับผม
มึงนี่ใช้เขาไปทั่วเลยนะ
ฝีมือน่าห่วยแต่ได้
ได้ครับพี่
มุมไหนเอ่ยครับ
นี่ฮะพี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ช่วยป้อนหนูหน่อยพี่
นี่ใช้เขาไปทั่วเลยทุกคนค้ากินที่ร้าน
กล้อง เดินหรือยังฮะ
เห็นฮะถ่ายอยู่ครับผมถ่ายอยู่ครับ
เดินหรือยัง โอเคครับ
ฝากหน่อยนะครับพี่นะครับ
ได้เลยครับ
ขอบพระคุณครับ
ใช่ไหม
กลายเป็นเริ่มงานแรกด้วยการมาถือกล้องให้ตั๊ก บริบูรณ์
มันลำบากนะนี่การเป็นยูทูบเบอร์มันลำบาก
อะไรนะ ทุกคนบอกพี่หมอเจทำช่อง YouTube ของตัวเองเลยพี่
ครับผม
ผมเลยบอกให้กูไม่ทำกูไม่อยากทำขี้เกียจถ่าย
นี่ไง
กูงานแรกมาเลยเริ่มเลยมาถือกล้องให้ตั๊ก
นี่ครับ
บริบูรณ์
ครับผม
กล้องมาดูครับกล้องมาดู
กล้องมันดู
กล้องมาดูครับกล้
ได้ไหมใช้
องมาดูครับ
คุณเขามาทานข้าว
ผมชินไปแล้วครับผมชินไปแล้วโอเคครับ
อ๋อครับผม
โอเค
ครับ
ขอบพระคุณนะครับตากล้องมืออาชีพ
ครับผม
พี่โบ๊ทจ๋าป้าขอถามหน่อยดิ
ครับ
พี่โบ๊ทเองก็ทำอยู่หลายธุรกิจใช่ไหมครับพี่หลายอย่างด้วย
ถูกครับ
แล้วการที่เราอะพี่มาเป็นแบบเจ้าของบริษัทนะฮะแล้วในการรับผิดชอบอย่างเงี้ยพี่โบ๊ทรู้สึกยังไงบ้างครับผม
จริงๆผมว่าด้วยประสบการณ์ชีวิตมันจะสอนตัวเราเองนะตั๊กเมื่อก่อนเนี่ยเราถือว่าเราเป็นลูกจ้างเราเล่นหนังเล่นละครถูกไหมครับ
ครับ ครับพี่โบ๊ท
เราประกอบอาชีพเราก็เป็นลูกจ้างรับเงินเดือน
อ่าฮะ
ชีวิตเราก็แค่รอคอยวันที่30 31ก็คือวันที่เงินเดือนออกแต่วันนี้พอคุณมาเป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
สิ่งที่คุณคิด มันเป็นมุม verse กลับนะมันเป็นมุมที่มันกลับมาคือหนึ่ง
ดูแลลูกน้อง
คุณต้องดูเขาในฐานะที่หนึ่งว่าเขาทำงานได้หรือเปล่า
อือฮึ
เขาทำงานไม่ได้คุณก็ต้อง มีกุศโลบาย
อือฮึ
ให้เขาทำงานกับเราให้ได้
แรงผลักดัน
คนเรามันไม่เท่ากัน
ครับ
ถูกไหมครับขนาดนิ้วมือยังยาวไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยอย่างคนที่เขามาเป็นลูกน้องเราเนี่ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนที่เขาเหมาะกับการแค่ทำอะไรบางคนนะ
อือฮึ
วิธีคิดมนุษย์ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนพอใจที่ตรงนี้
อือฮึ
ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอนาคตจะต้องเจริญเติบโต แต่พี่มีคนหนึ่งนะน้องคนหนึ่งที่เป็นคนรถพี่อะ
อือฮึ อือฮึ
พอใจแค่นั้น ไม่ได้อยากจะขยับอะไรไปไหนละ
อืม
เพราะว่า
ครับ
วันนี้เขา happy กับแค่ตรงนี้เขาบอกเขาพอละ มากกว่านี้เขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เขา
อือฮึ
แปลกปะคุณเคยเจอคนแบบนี้ปะสองคุณต้องดูแลอะไรฮะคุณต้องดูแลไปยังครอบครัวเขาด้วยนะตัวเขาเองเนี่ยเจ็บป่วยอย่าง tuck เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
tuck มีเคสหนึ่งที่ tuck ในขณะที่ tuck เป็นเจ้าของที่พี่มองเห็นภาพเลยคือพี่โรเบิร์ตสายควัน
ครับครับ
วันหนึ่งพี่โรเบิร์ตไม่สบายคุณก็ต้องดูแล
อือฮึ
แม้กระทั่งพี่แจ้วภรรยาพี่เบิร์ตคุณก็ต้องเข้าไปประคบประหงมจิตใจเขาด้วยเหมือนกัน
ครับครับใช่ครับ
ถูกไหมครับนั่นเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า tuck เรายอมที่เราอดเองได้
อือฮึ
ตัวเราเองไม่มีเงินเดือนไม่เป็นไร
อืม
แต่ลูกน้องเราต้องอยู่ได้
อื
ถึงเวลา
ม
สิ้นเดือนเงินเดือนต้องออกตรงวันนะครับ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเขาไปมีอุปสรรคอะไรต่อไปอีก
อุ๊ยชอบคำพูดนี้มากเลย
ถูกปะ
อาถูกครับ
เรา มันต้องคิดเผื่อเยอะๆๆๆบางทีเชื่อแบบว่า
อือฮึ
tuck ในระยะเวลาที่เปิดร้านมาเนี่ย8 เดือนเนี่ย
ครับ
บางเดือนเข้าเนื้อไม่ต้องพูดถึงเราก็ต้องควักเงินเราอยู่แล้วแต่บางเดือนมันหาได้พอดีอย่างเงี้ยโดยที่แบบเอ้ย
อืม
ถ้าเราคิดเยอะแล้วเงินเดือนเราอ่ะ
อืม
ไม่มี
อาใช่ๆ
ถูกปะ เงินเดือนเราไม่มีรายได้เราไม่มีแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็ต้องปันรายได้เราให้ลูกน้องเราก่อน
อือฮึ พี่โบ๊ทจ๋า tuck อยากจะถามพี่จริงๆนะพี่ ทุกวันเนี้ยพี่เหนื่อยมากไหมพี่
เหนื่อยครับผมว่าทุกคนเหนื่อยแล้วผมตอบได้เลยว่าคนที่ทำธุรกิจ
อืม
SME อย่างพวกผมเนี่ยนะ ผมว่าเหนื่อยทุกคน
อือฮึ
เพราะว่าคุณยังไม่ได้เก็บเงิน
ครับ
รอบนี้มันกำลังจะมาอีกแล้ว พอมันกำลังจะมาเนี่ยหมายความว่าคนไม่อยากออกจากบ้าน
อา ครับ
การที่คนไม่อยากออกจากบ้านคือคุณก็ไม่มี
อืม
รายได้ คือวันนี้รายจ่ายมันไม่พอกับรายรับ
ครับพี่
ผมว่าเป็นทุกคนอันนี้คือผมพูดจากความรู้สึกผมนะมุมมองที่ผมเห็นคุณยังไม่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้ใครไปคิดอ่ะว่ากะเพราหมู
อือฮึๆ
จานหนึ่ง60 บาท
อา
ร้านข้างทางนะ60 บาทคุณได้หมูมา หย่อมหนึ่งเล็กๆเขาเรียกว่าขายจนเจ๊งอ่ะเคยเจอป่ะคำนี้
ครับๆอือฮึ อืม
คนเยอะด้วยกินขายได้หมดทุกวันด้วยแต่พอบริหารแล้วต้นทุนกับกำไรมันไม่ได้ไปด้วยกันอ่ะ
อา อือฮึๆ
เข้าเนื้อยิ่งขายยิ่งเจ๊งยิ่งขายยิ่งแย่เพราะด้วยหลายๆอย่างมันบีบอยู่ถามว่าด้วยสภาวะวันนี้เราเห็นภาพรวมแล้วบอกว่า
อือฮึ ครับ
ของมันควรจะต้องขาย60 บาทมันก็ขายไม่ได้หรอก
ครับพี่
ถูกไหมวันนี้คุณจะปรับราคาขึ้นมาฮะ80 100มันก็ขายไม่ได้ฮะ
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันก็แพงเกินกว่าที่คนเขาจะจ่ายไหว
ได้ โอเค สู้ๆพี่โบ๊ท
ถูกว่า
นี่พี่ชายที่น่ารักของผม
แต่วันนี้เราบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปคิดมันเยอะ
ครับ ครับ
วันนี้เราต้องคิดบวกคุณอย่าไปคิดแล้วคิดอย่างนี้มันยิ่งทำให้ท้อทำให้ชีวิตคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ทำแล้วมีความสุขเปล่า
อา โอ้ชอบมากคำพูดนี้
ถูกป่ะ
อา
ทำแล้วมีความสุขเปล่าทำแล้วชอบมันเปล่าทำแล้วสนุกกับมันป่ะถ้าทำแล้วสนุกกับมันมีความสุขกับมัน
อืม
ทำไปเลยครับ
ขอบคุณพี่โบ๊ทจริงๆนะพี่
ขอบคุณนะครับตั๊กครับ
พี่โบ๊ทจ๋า
ค่ะ
ฝากร้านหน่อยอยู่ตรงไหน
ร้านผมอยู่เกษตรนวมินทร์ ฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลิศล่าฮะเลยโรงเรียนเลิศล่า
เลยมาหน่อย
200 เมตร
ครับผม
ตอม่อที่238ตรงหน้าร้านพอดีเลย
อือฮึ
ร้านอยู่ริมถนนนะครับต้องบอกว่าร้านผมเนี่ยเปิด9 โมงไป3 ทุ่ม
ครับพี่
หยุดทุกวันจันทร์เพราะฉะนั้นฝากแฟนๆรายการของตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะฮะบริบูรณ์ family ด้วยแล้วบอกว่า
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็อยากให้มาทานกันก็ถือว่าอยากนี่ก็เป็นร้านที่เราตั้งใจทำ
ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนลองมาชิมดูแล้วก็
อือฮึ
ถ้าชอบไม่ชอบหรือติชมอะไรหรืออยากทานอะไรก็โทรหา
ได้ครับโอเคฮะ
จับเยอะไหม
โอเคได้ฮะ โอเค พี่ชายที่น่ารักของผมบ๊ายบายครั
บ๊ายบายครั
บ
บ